สวัสดีครับที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันเบรกหน้าหลังให้กับคันนี้นะครับ เดิมทีคันนี้ผมได้ทำการเซอร์วิสไปเยอะแล้วนะแต่ว่า ผมไม่ได้เอาเข้าคลิปนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนยางหน้าหลังเปลี่ยนผ้าเบรกแท้ศูนย์หน้าหลังนะครับเรียบร้อยละ โซ่สเตอร์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะมีคลิปอยู่ที่ หน้า Facebook นะครับก็คือถ้าลูกค้าคนไหนจะซื้อและอยากเห็นก็คือผมมีหลักฐานให้ชมนะครับว่าผมเปลี่ยนจริง สภาพใหม่จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยน กรองเบนซินใต้ถังน้ำมันกันนะครับตรงที่ปั๊มติ๊กนะฮะโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ
เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มนะ โอเค สำหรับวันนี้จะมาทำคลิปเพิ่มนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้คือผ้ากรองเบนซินรถที่ใช้งานมา 36,000 กิโล ใครบอกว่ารถที่โดนกอไม้ไม่สำคัญนะครับ ดูชิ้นใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนและชิ้นเก่าที่เราจะเอาออกนะครับ ดูสีคนละสีนะครับ คนละสีนะเพื่อน ทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องนี้นะครับหนึ่ง มันทำให้รถ สมรรถนะไม่สมบูรณ์เพราะน้ำมัน อุดตันอยู่ตรงนี้นะน้ำมันมันไปไม่โล่งนะครับนี่คือสำคัญนะครับที่ทำให้น้ำมัน ฉีดได้น้อยลงปั๊มติ๊กพังนะเพราะว่าแรงดันไม่ถึงก็เพราะตรงนี้แหละตัวนี้แหละทำให้พังนะครับ หัวฉีดหรือเครื่องยนต์พังเครื่องน็อกลูก น้ำมันน้อยน้ำมันบางอากาศหนาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับใครบอกว่ารถกอไมมา ช่างมันขอให้สภาพภายนอกมันโอเคไม่ใช่นะดูนี่ดู ผ้ากองปั๊มติ๊กนะครับ 30,000 กว่าโล มันควรเปลี่ยนตั้งแต่ 20,000 กว่าแล้วครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่ที่ปั๊มที่เราเติมน้ำมันอีกทีนะ ผมให้ดูนะนี่ของคันนี้นะ นี่เขาเรียกว่าเซอร์วิสถึงนะครับ ก็เซอร์วิสต่อไป ถึงตรงนี้มันก็เยอะแล้วนะผมเซอร์วิสให้นะครับนอกนั้นก็เกินความสามารถผมไปละอย่างเช่นตั้งวาล์วเนี่ยคือรถคันนี้ที่ผมไม่ตั้งก็คือ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ขับไวนะครับแล้วผมดูยางแล้วคือมันไม่ใช่อ่ะคือเขาไม่ได้ขับไวแน่นอนนะยางมันไม่ได้ใช้งานมาแบบความเร็วสูงหรือหนักคือยางมันเป็นคนที่ขับรถน้อยนะครับผมก็เลย ไม่ตั้งวาล์วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือเดี๋ยวรอไปตั้งวาล์วตอน 40,000 กว่าโลแทนนะครับไม่มีปัญหา ค่าตั้งวาล์วอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ2สูบนะครับฉีวาล์วมี8ตัวนะครับโอเค ไปลุยต่อเปลี่ยน เดี๋ยวพามาชมในถังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในถังแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนะ โอเค นี่นะเดี๋ยวให้ดูในถังครับ รถใช้งานตลอดนะครับข้อดีของมันก็คือ นี่ประมาณนี้ คือมันจะมีน้ำมันเลี้ยงถังตลอดนะครับทำให้ถังไม่เป็นสนิมนะเพื่อนๆเห็นไหม โคตรสะอาดดู เนี่ย <laughs> ดูโคตรสะอาด นี่รถจอดนี่เป็นอีกแบบนะครับรถจอดจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม นี่รถใช้งานจริงนะครับ 30,000 กว่าโลนะครับ ใช้ต่อเนื่องใช้ตลอดนะครับดู นี่ใครซื้อคันนี้ไปผมบอกเลยว่ารถบ้านแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือรถบ้านแท้ใช้งานแท้ไม่โดนกอไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องลุยต่อนะ บอกแล้ว คัดสรรมาให้อย่างดี ลุยต่อลุยต่อ
เดี๋ยวมาถอดตัวนี้กันนะครับ
โอ้ ร้อนใจ เชี่ย สุดยอด โอ้ย อยากจะให้เห็นตั้งแต่ผม สตาร์ทก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เห็นหน้าดีกว่า เนี่ย ทีแรกไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ มันก็ไม่ตดมันไม่ระเบิดท่อขนาดนี้นะ พอเปลี่ยนปุ๊บสตาร์ทแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยว่ะ นี่ขนาดเครื่องร้อนนะ ก็คันนี้เดี๋ยวผม หลังจากเปลี่ยนกรองอากาศเสร็จอะ flushing น้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องใหม่ ใส่น้ำมันเบรกใหม่ก็ไม่มีอะไรแล้วนอกนั้นก็ปกติแล้วครับเดี๋ยวเอา ลงขายได้เลย แต่เป็นคันแรกนะที่เบิ้ลเฉยๆแล้วระเบิดท่อ เอาออกไปขับผ่อนก็ระเบิดท่อสับเกียร์ก็ระเบิดท่อเหมือนรถจูนอะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนคันอื่นคือท่อผมทำใหม่ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็น2นิ้วตลอดนะครับ มันมีไส้สูตรตรงนี้อีกเป็น 1.5 มันเหมือนเป็นโกยตรงเนี้ย มันไม่ได้โล่งออกไปหมดทั้ง2นิ้วนะครับ มันเป็น 1.5 มันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าเกิดมี ให้ทำอีกอ่ะ ผมจะลองทำเป็นตรงเนี้ยเป็นโกยดักไม่ให้อากาศออกโล่งทั้งหมด แล้วทีเนี้ย ถ้าเกิด มันระเบิดท่ออีกมันต้องเป็นเพราะไอ้นี่แน่นอน <laughs> ประมาณนี้โอเค อันนี้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมตัดคลิปออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาให้ชมคร่าวๆก่อนนะโอเค ต่อเนื่องนะครับก็หลังจากที่เบิ้ลแล้วระเบิดท่อไว้เรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายของเหลวส่วนอื่นกันต่อนะครับโอเคไปลุยกันเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูน้ำมันเบรกโอ้โห กาแฟ ไม่ต้องห่วงนะครับเปลี่ยนให้นะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะ ไม่ใช่แค่ 36,000 นะจะมา5นี่ตลอดเลยนะ น้ำมัน เรียบร้อยนะครับ นี่ โอ้โหวัยรุ่น <laughs> โอเคสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมต้องประกอบอีกนะเพื่อน เพื่อนๆผมจะต้องประกอบอีกนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟัง คือคันนี้ต้องได้ประกอบอีกนะครับ ประกอบแล้วผมจะต้อง ล้าง ไหนๆก็ถอดขนาดนี้นะครับ ล้างคอท่อ ล้างระบบเครื่องล้างภายในทั้งหมดเลยนะล้างแล้วก็ค่อยมาประกอบอีกทีแล้วก็กลับไปล้างแฟริ่งอีกทีนึงนะครับ ให้มันสะอาดสะอาดไปเลยนะเพราะว่าไม่ได้ถอดขนาดนี้ละเหมือนเซอร์วิสใหญ่ไปในตัวนะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ใสแจ๋วแล้วนะนี่เห็นไหม น้ำยา flushing ออกแล้วนี่น้ำมันเบรก เรียบร้อยนะครับผ้าเบรกหนาๆไปดูคลิป รีวิวรอบคันได้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมหมดเลยครับ ท่อระเบิดอ่ะคันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายวัยรุ่นบ๊ายบาย